กลิ่นหอมน่ารับประทานเขาสงสัย จึงถามพนักงานเสิร์ฟว่าชีสนี่มีอะไรพิเศษทำไมทุกคนถึงชอบคำตอบทำให้นิรันดร์ประหลาดใจไม่เพียงแต่อร่อยชีเซียมเป็นแหล่งสารอาหารชั้นยอดที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น แต่เขาก็อดคิดไม่ได้ว่าชีสจะดีต่อตัวฉันจริงหรือจะกินอย่างไร ให้ถูกต้องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักหรือปัญหาสุขภาพหากคุณเคยมีคำถามแบบนิรันดร์วิดีโอนี้สร้างมาเพื่อคุณวันนี้เราจะมาสำรวจชีสไม่ใช่แค่อาหารอร่อย แต่ยังเป็นเคล็ดลับในการมีชีวิตที่แข็งแรงขึ้น คุณพร้อมหรือยังมาดูกันว่าชีสคืออะไรทำไมมันถึงสำคัญ และจะนำมันเข้ามาในอาหารประจำวันอย่างชาญฉลาดได้อย่างไร ชีสคืออะไรชีสคือผลิตภัณฑ์จากนมที่ผลิตผ่านกระบวนการหมักหรือแปรรูปจากนมของสัตว์เช่นวัวแพะหรือแกะ มีชีสสารากหลายร้อยชนิดตั้งแต่ชีสสดๆที่นุ่มนวลอย่างมอสซาเรลล่าไปจนถึงชีสแครงอย่างพาเมซานหรือชีสที่ละลายได้ดีอย่างเชดดาร์แต่ละชนิดมีรสชาติ เนื้อสัมผัสและวิธีการใช้ที่แตกต่างกันตั้งแต่การกินโดยตรงใส่ ในสลัดหรือใช้เป็นท็อปปิ้งสำหรับพิซซ่าหรือแซนด์วิชแต่สิ่งที่ทำให้ชีสพิเศษไม่ใช่แค่รสชาติ มันคือขุมทรัพย์ของสารอาหารที่มีโปรตีนแคลเซียมวิตามินและสารต้านอนุมูลอิสระคุณรู้หรือไม่ว่าเพียงชีสแผ่นเล็กๆสามารถให้แคลเซียมเทียบเท่ากับนมหนึ่งแก้วแต่จะทำให้ชีสให้ประโยชน์สูงสุดโดยไม่เป็นโทษได้อย่างไร เราจะเจาะลึกเรื่องนี้กันเดี๋ยวนี้ ทำไมชีสถึงสำคัญ ชีสไม่เพียงทำให้อาหารอร่อยขึ้นแต่ยังช่วยแก้ปัญหาสุขภาพที่เรามาเผชิญคุณเคยรู้สึกเหนื่อยล้าขาดพลังงานหรือกังวลเรื่องสุขภาพกระดูกเมื่ออายุมากขึ้นหรือไม่ชีสอาจเป็นคำตอบส่วนหนึ่ง ด้วยปริมาณโปรตีนสูงชีสช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและให้พลังงานที่ยั่งยืนแคลเซียมและวิตามินดีในชีสช่วยให้กระดูกแข็งแรงซึ่งสำคัญมากสำหรับคนหนุ่มสาวอย่างนิรันดร์หรือผู้ที่ต้องการป้องกันโรคกระดูกพรุนเมื่ออายุมากขึ้น นอกจากนี้ชีสหามักยังมีโปรไบโอติกที่ช่วยให้ลำไส้แข็งแรงปรับปรุงการย่อยอาหารและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน แต่คุณกำลังคิดหรือไม่ว่าชีสอร่อยจริงแต่กินมากจะอ้วนไหมปลอดภัยสำหรับทุกคนหรือไม่อย่ากังวลเราจะแนะนำวิธีใช้ชีสอย่างถูกต้องเพื่อให้ได้ประโยชน์สูงสุดโดยไม่ต้องกังวลเรื่องความเสี่ยง หยุดสักนิดคุณชอบกินชีสซอในเมนูไหนมากที่สุดเป็นพิซซ่าที่เข้มข้นสลัดที่สดชื่นหรือแค่ชีสแผ่นเล็กๆกับแครกเกอร์แชร์คำตอบของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างนี้เลย ต่อไปเราจะเจาะลึกถึงประโยชน์ของชีสและวิธีเลือกชีสที่เหมาะกับคุณ 4 ประโยชน์ต่อสุขภาพของชีส 1 แหล่งสารอาหารที่อุดมสมบูรณ์สำหรับร่างกายชีสคือขุมทรัพย์ของสารอาหารที่คุณไม่ควรมองข้ามชีสเพียงชิ้นเล็กเล็กประมาณ 30 กรัมสามารถมีโปรตีนถึง 7 กรัม เทียบเท่ากับไข่ไก่1ฟองโปรตีนนี้ช่วยสร้างกล้ามเนื้อซ่อมแซมเนื้อเยื่อ และให้พลังงานที่ยั่งยืนตลอดทั้งวันนอกจากนี้ชีเซียมเป็นแหล่งแคลเซียมชั้นยอด โดยให้แคลเซียมประมาณ 200-300 มิลลิกรัมต่อหนึ่งโดยบริโภคช่วยให้กระดูกและฟันแข็งแรงคุณรู้หรือไม่ว่าการขาดแคลเซียมอาจทำให้คุณปวดกระดูกได้ง่าย โดยเฉพาะเมื่ออายุมากขึ้น นอกจากนี้ชีสยังมีวิตามินสำคัญ เช่น A B2 B12 และสังกะสี โดยเฉพาะวิตามิน B12 ช่วยสนับสนุนการทำงานของระบบประสาท ทำให้คุณตื่นตัว และลดความเสี่ยงของความเหนื่อยล้าและความเครียด คุณเคยรู้สึกสมองล้าแม้ว่านอนหลับเพียงพอหรือไม่ บางทีร่างกายของคุณอาจขาดสารอาหารที่ชีสสามารถให้ได้ ชีส 2 เสริมสร้างสุขภาพกระดูกหากคุณต้องการกระดูกที่แข็งแรง เพื่อเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจชีสคือตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมแคลเซียมและโปรตีนในชีสไม่เพียงช่วยให้กระดูกพัฒนาแต่ยังป้องกันโรคกระดูกพรุนเมื่ออายุมากขึ้น โดยเฉพาะสำหรับคนหนุ่มสาวอย่างนิรันดร์ในเรื่องของเรา การเพิ่มชีสตั้งแต่เนิ่นๆสามารถสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งให้กับสุขภาพกระดูก นอกจากนี้วิตามินดีและสังกะสีในชีสยังช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดีขึ้น คุณรู้หรือไม่ว่าชีสซาเชดา1โดยบริโภคให้แคลเซียมถึง 20% ของความต้องการประจำวันของผู้ใหญ่ ลองนึกภาพเพียงเพิ่มชีส1แผ่นในมื้อเช้าคุณก็ลงทุนเพื่อสุขภาพกระดูกในอนาคตแล้ว 3. สนับสนุนสุขภาพหัวใจและลดการอักเสบฟังดูน่าประหลาดใจแต่ชีสโดยเฉพาะชีสหมัก อาจเป็นเพื่อนของหัวใจคุณกรดลิโนเลอิกคอนจูเกต CLA ในชีสมีคุณสมบัติต้านการอักเสบ ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจและโรคอ้วนการศึกษาพบว่า CLA สามารถปรับปรุงระดับคอเลสเตอรอล HDL ในร่างกายช่วยให้หลอดเลือดทำงานได้ดีขึ้นนอกจากนี้ชีสหแมกเช่นกูดาหรือบรีมีสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องเซลล์จากความเสียหายจากอนุมูลอิสระ คุณเคยกังวลเกี่ยวกับสุขภาพหัวใจหรือไม่ ลองเพิ่มชีสเล็กน้อยในอาหารของคุณ แต่ต้องในปริมาณที่เหมาะสมนะ 4. ปรับปรุงสุขภาพลำไส้ชีสหแมก เช่นคาเมมาเบิร์ดหรือบลูชีสมีโปรไบโอติกเหมือนในโยเกิร์ต โปรไบโอติกเหล่านี้ช่วยปรับสมดุลของจุลินทรีย์ในลำไส้ปรับปรุงการย่อยอาหารและเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน หากคุณมักรู้สึกท้องอืดหรือไม่สบายหลังรับประทานอาหารชีสหมักอาจเป็นวิธีแก้ปัญหาตามธรรมชาติที่ช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น การศึกษาที่มหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนระบุว่า การรับประทานผลิตภัณฑ์หมัก เช่นชีสสามารถลดความเสี่ยงของโรคเกี่ยวกับลำไส้อักเสบคุณอยากลองเพิ่มชีสในมื้ออาหารเพื่อปรับปรุงการย่อยอาหารหรือไม่แชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์เลย 4-5 ปกป้องสมองและเพิ่มความจำชีสไม่เพียงดีต่อร่างกายแต่ยังเป็นเพื่อนของสมองวิตามิน B12 และสารต้านอนุมูลอิสระในชีสช่วยปกป้องเซลล์ประสาทปรับปรุงความจำและลดความเสี่ยงของการเสื่อมถอยของการรับรู้เมื่ออายุมากขึ้นหากคุณมักรู้สึกสมาธิไม่ดีการเพิ่มชีสเล็กน้อยในมื้อว่างอาจช่วยให้คุณตื่นตัวมากขึ้น ลองนึกดูเพียงแซนด์วิชที่มีชีสสมอาซาซาเรล่าคุณไม่เพียงได้ลิ้มรสอาหารอร่อยแต่ยังบำรุงสมองของคุณด้วย วิธีใช้ชีสอย่างถูกต้องตอนนี้คุณรู้แล้วว่าชีสจะอดเยี่ยมแค่ไหนแต่จะนำมันเข้ามาในอาหารโดยไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำหนักหรือปัญหาสุขภาพได้อย่างไรนี่คือคำแนะนำทีละขั้นตอนเพื่อใช้ชีสอย่างชาญฉลาด ขั้นตอนที่ 1 เลือกชีสที่เหมาะสมชีสแต่ละชนิดไม่เหมือนกันหากคุณต้องการลดไขมันให้เลือกชีสสดเช่นริคอตต้าหรือมอสซาเรลล่าแบบไขมันต่ำซึ่งมีไขมันเพียง 5-6% หากคุณชอบรสชาติเข้มข้นชีสแข็งอย่างพาเมซานหรือเชดดาร์เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยม แต่ควรใช้ในปริมาณที่เหมาะสม เพราะมีแคลอรี่สูงกว่าคุณสามารถตรวจสอบฉลากโภชนาการบนบรรจุภัณฑ์เพื่อทราบปริมาณแคลอรี่และไขมันคุณมักเลือกชีสโป๊ตประเภทไหนบอกเราในคอมเมนต์นะ ขั้นตอนที่ 2 ควบคุมปริมาณชีสที่เหมาะสมคือประมาณ 30-40 กรัมเทียบเท่ากับชีส 2 แผ่นบางๆหรือชีสขูด 2 ช้อนโต๊ะ ซึ่งช่วยให้คุณได้รับประโยชน์ทางโภชนาการโดยไม่ต้องกังวลเรื่องแคลอรี่เกินลองผสมชีสกับผักผลไม้หรือขนมปังโฮลวีตเพื่อให้ได้มื้ออาหารที่สมดุล ขั้นตอนที่ 3 ผสมผสานในเมนูที่หลากหลายชีสมีความยืดหยุ่นอย่างมากคุณสามารถโรยผักเมซ่าลงบนสลัดใส่มอสซาเรลล่าลงในพิซซ่าทำเองหรือใช้ริคอตต้าทำซอสสำหรับพาสต้าลองสร้างสรรค์เมนูเพื่อให้ชีสเป็นจุดเด่น แต่ต้องไม่ใช้มากเกินไปเช่นชีสขูด1ช้อนโต๊ะบนซุปฟักทองสามารถเพิ่มรสชาติโดยไม่ทำให้หนักเกินไป ขั้นตอนที่ 4 ใส่ใจสุขภาพส่วนบุคคลชีสเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่เหมาะกับทุกคนหากคุณแพ้ลาเต้ให้เลือกชีสแข็งเช่นเชดดาร์หรือพาเมซาน เพราะมีแลคโตสน้อยกว่าหากคุณแพ้แม้ให้หลีกเลี่ยงชีสทั้งหมดเพื่อป้องกันอาการท้องอืดท้องเสียหรือแม้แต่ช็อกอันตราย ก่อนเพิ่มชีสในอาหารฟังร่างกายของคุณคุณเคยมีปัญหาเมื่อกินชีสหรือผลิตภัณฑ์จากนมหรือไม่แชร์ประสบการณ์ของคุณเพื่อให้เราได้เรียนรู้ร่วมกันคุณพร้อมที่จะทดลองกับชีสหรือยังลองทำเมนูที่มีชีสในสัปดาห์นี้เช่นสลัดกับชีสเฟต้า หรือแซนด์วิชย่างกับชีสเชดดาร์ แล้วกลับมาบอกเราว่าเมนูของคุณเป็นอย่างไรเราอยากรู้เรื่องราวอาหารของคุณมาก ต่อไปเราจะสำรวจข้อควรระวังสำคัญเมื่อใช้ชีส พร้อมเคล็ดลับในการเลือกและเก็บรักษาชีสอย่างถูกต้องคุณเดาว่าชีสชนิดใดได้รับความนิยมมากที่สุดในประเทศไทยหรือไม่ มาค้นพบกันในส่วนถัดไปชีสเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเพลิดเพลินได้ โดยไม่มีปัญหานี่คือสิ่งที่คุณต้องระวังเพื่อใช้ชีสอย่างปลอดภัยและมีประสิทธิภาพ ตรวจสอบการแพ้แลคโตสชีส โดยเฉพาะชีสสดเช่นมอสซาเรลล่าหรือริคอตต้ามีแลคโตสซึ่งเป็นน้ำตาลตามธรรมชาติในนมหากคุณแพ้แลคโตส การกินชีสสะอาดทำให้เกิดอาการท้องอืดปวดท้องหรือท้องเสียแต่ไม่ต้องเลิกกินชีสแครงเช่นพาเมซานเชดดาหรือกูดามักมีแลคโตสต่ำมาก เนื่องจากกระบวนการหมักได้ย่อยสลายแลคโตสส่วนใหญ่ หากคุณสงสัยว่าแพ้แลคโตส ลองกินชีสแครงในปริมาณเล็กน้อยก่อนและสังเกตปฏิกิริยาของร่างกายคุณเคยมีปัญหาเมื่อกินชีสหรือผลิตภัณฑ์จากนมหรือไม่แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์เพื่อให้เราได้เรียนรู้ร่วมกัน 3. ระวังการแพ้นมการแพ้นั้นมันแตกต่างจากการแพ้แลคโตสนี่คือปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันของร่างกายต่อโปรตีนในนมและอาจทำให้เกิดอาการรุนแรงเช่นหายใจลำบากผื่นคันอาเจียนหรือแม้แต่ช็อกอันตรายหากคุณหรือคนใกล้ชิดมีประวัติแพ้นมนะ หลีกเลี่ยงชีสและผลิตภัณฑ์จากนมทั้งหมดเพื่อความมั่นใจคุณสามารถปรึกษาแพทย์ หรือทำการทดสอบภูมิแพ้ก่อนเพิ่มชีสในอาหารความปลอดภัยต้องมาก่อน อาจควบคุมปริมาณแคลอรี่และโซเดียมชีสอร่อยมากแต่ก็อาจมีแคลอรี่และโซเดียมสูงโดยเฉพาะชีสแปรรูปหรือชีสเค็มเช่นบลูชีส ตัวอย่างเช่นชีสเชดด้า100 กรัมอาจมีถึง 400 แคลอรี่และโซเดียม 600 มิลลิกรัมซึ่งเทียบเท่ากับเกือบ1/3 ของปริมาณโซเดียมที่ผู้ใหญ่ต้องการต่อวันหากคุณกำลังควบคุมน้ำหนักหรือความดันโลหิต ให้เลือกชีสสกัดมันต่ำและจำกัดปริมาณไว้ที่ 30-40 กรัมต่อวันเคล็ดลับคือผสมชีสกับอาหารแคลอรี่ต่ำเช่นผักใบเขียวหรือผลไม้เพื่อให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นอ่านฉลากผลิตภัณฑ์อย่างละเอียด ชีสทุกชนิดไม่ได้เหมือนกันบางชนิดที่เป็นชีสปรุงรูปอาจมีสารเติมแต่งเกลือหรือไขมันทรานส์ที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ให้เลือกชีสธรรมชาติที่ทำจากนมบริสุทธิ์ และตรวจสอบฉลากเพื่อทราบส่วนประกอบทางโภชนาการคุณรู้หรือไม่ว่าชีสออร์แกนิกมักมีสารกันบูดน้อยกว่าและรักษารสชาติธรรมชาติได้ดีกว่าครั้งต่อไปที่ไปซูเปอร์มาร์เก็ต ใช้เวลาสักครู่เพื่ออ่านฉลากและเลือกชีสที่ดีที่สุดสำหรับคุณ 4 เคล็ดลับการเก็บรักษาชีสให้สดใหม่คุณเคยซื้อชีสราคาแพงแต่เพียงไม่กี่วันมันก็ขึ้นราหรือเสียรสชาติความอร่อยไปหรือไม่อย่ากังวลด้วยเคล็ดลับการเก็บรักษาด้านล่างคุณจะรักษาชีสให้สดใหม่ได้นานขึ้นประหยัดเงิน และเพลิดเพลินกับอาหารที่คุณชื่นชอบได้อย่างเต็มที่ ขั้นตอนที่ 1 ห่อชีสอย่างถูกต้อง ชีสต้องหายใจเพื่อรักษาคุณภาพ แต่ก็ต้องป้องกันจากแบคทีเรียห่อชีสด้วยกระดาษไขหรือกระดาษรองอกจากนั้นใส่ในถุงซิปหรือกล่องปิดสนิท หลีกเลี่ยงการใช้ฟิล์มพลาสติกห่อโดยตรง เพราะอาจทำให้ชีสชื้น และเน่าเสียเร็วหากคุณซื้อชีสทั้งก้อนให้ตัดเฉพาะส่วนที่ใช้และห่อส่วนที่เหลือทันทีขั้นตอนที่ 2 เก็บในอุณหภูมิที่เหมาะสม ควรเก็บชีสในช่องแช่เย็นที่อุณหภูมิ 2-7 องศาเซลเซียสวางชีสไว้ในช่องล่างสุดของตู้เย็น ซึ่งอุณหภูมิคงที่ที่สุด หากต้องการใช้ชีสในไม่กี่วันปล่อยให้มันอยู่ในอุณหภูมิห้องประมาณ 15-20 นาทีก่อนรับประทานเพื่อให้ชีสนุ่มและมีกลิ่นหอมมากขึ้น คุณรู้หรือไม่ว่าชีสที่ทิ้งไว้นานเกินไปในอุณหภูมิห้องอาจมีน้ำมันซึมออกมาและเสียเนื้อสัมผัส ขั้นตอนที่ 3 ตรวจสอบและจัดการราหากคุณเห็นจุดราขนาดเล็กบนชีสแครง เช่น เชดดาร์หรือพาเมซานอย่ารีบทิ้งคุณสามารถตัดส่วนราออกประมาณ 1-2 เซนติเมตรรอบๆและส่วนที่เหลือยังปลอดภัยต่อการบริโภค อย่างไรก็ตามสำหรับชีสหนุ่มเช่นบีหรือคาเมมาเบิร์ต หากมีรานอกเหนือจากราธรรมชาติของชีส ให้ทิ้งเพื่อความปลอดภัยเคล็ดลับเล็กๆ จดวันที่ซื้อชีสหนาบรรจุภัณฑ์เพื่อทราบระยะเวลาการใช้และหลีกเลี่ยงการสูญเสียขั้นตอนที่ 4 แช่แข็งชีส 6 จำเป็นหากคุณซื้อชีสมากเกินไปและใช้ไม่หมดภายใน 1-2 เดือนลองพิจารณาแช่แข็งตัดชีสเป็นชิ้นเล็กๆ